ก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็มาก็เรียกว่า มาสอนเด็กเสร็จละ กำลังจะกลับแต่พอดีบังเอิญนะครับเห็นรถที่สำนักงานใหญ่จอดอยู่อันนี้ก็ถ้าใครเข้ามาก็มาถามหาน้องปูกับ ใครวะ น้องปูกับน้องปุ้ยไอ้ปูกับไอ้ปุ้ยสองคนเนี้ยก็มาถามหาเลยก็ได้เนี่ย ก็ถามว่ามีรถจอดพอสมควรนะ ตอนนี้พี่ต่ายถ่ายให้ดูก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สี เทานะครับคันนี้ราคา 882,000 บาทเกียร์ธรรมดาเฮ้ยไม่ใช่ คันนี้เป็นตัวนั่นดีกว่าเป็นตัวแคป LDA ครับคันนี้ราคา 730,000 บาท พอดีพี่ต่ายไปดูคันนู้นคิดว่าเป็นรุ่นเดียวกันไงคันนี้ 730,000 บาทนะ LDA แล้วก็ตัวด้านหลังก็จะเป็นตัว S นะครับคันนี้ราคา 612,000 บาท อันนี้เป็นที่อีซูซุคิงยนต์สำนักงานใหญ่นะ แล้วก็เจ้าตัว Speed สีดำคันนี้อยู่ 730,000 บาทนั่นเองเจ้าตัว X Series Speed อันนี้ก็จะเป็นตัว S เหมือนกันตัว S นี่ลงประมาณสักกี่คันเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ไม่แน่ใจของใครนะว่าอันนี้เป็น FC พี่ต่ายที่อยู่โคราชก็เข้ามาดูรถได้นะว่ารถตัวเองมาหรือยัง อันนี้ถ้าใครอยากดูไม่แน่ใจพี่ต่ายเห็นคันหนึ่งที่มันแต่งคาดวิ่งเข้ามาเจ้าตัว รอส่งมอบฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นตัว All New Mu X Grade Ultimate สีเทานะใครอยากดูสีเทาก็เข้ามาตอนที่กำลังมีรถให้ดู เดี๋ยวถ่ายแถวนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวสีบรอนซ์เงิน All New Mu X ราคา 1,434,000 บาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัว Active นะครับเจ้าตัวหน้าของตัว Active กับตัว Ultimate มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ Spark ตัวนี้เป็นตัว B ราคา 542,000 บาทหน้าเขาก็จะดำๆตัวนี้จะเป็นตัว Spark คันนี้จะเป็น Cab 4 1.9 Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกนะครับถ้าเกียร์ธรรมดาจะอยู่ 889,000 บาทถ้าเกียร์อัตโนมัติจะอยู่ 924,000 บาทนั่นเอง All New Mu X เกรด Ultimate นะครับอันนี้ก็จะมีสีขาวด้วยซึ่งถือว่าเอาจริงๆคือรถมันเยอะมันเยอะแหละเพราะว่าสำนักงานใหญ่เขาก็จองเยอะ คิงยนต์บุรีรัมย์สาขานอกเมืองก็จองเยอะแต่นะครับรอรถเข้ามา อันนี้ X Series Speed นะครับ723,000 บาทนั่นเอง สำหรับตัวนี้ LDA ของ สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็มีนะลงมาเหมือนกัน 786,000 บาท แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแถวนี้กันบ้างไล่ดูทีละแถว ไอตัว LDA ลงมา2คันสีเดียวกันเลยนะ เฮ้ยมิวก็มามิวคันนี้ก็สีขาว ไม่แน่ใจว่าใครจองไว้แต่ว่าที่สำคัญนะครับที่สำคัญเนี่ย อันนี้ก็พี่ต่ายถ่ายไปแล้ว อันนี้ X Series นะ X Series ตัวนี้ 932,000 บาทนะครับ นี่ X Series 4 ประตูสีดำพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดาถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ 964,000 บาทแล้วก็วันก่อนนะครับว่ามี FC ของพี่ต่ายที่ให้เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าสารคาม พี่ต่ายไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พี่ต่ายไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าได้เทรดรถหรือยังถ้าสมมุติว่าได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็มาดูได้ที่นี่นะเพราะว่าเขาอยากเห็นเจ้าตัว All New Mu X สีแดง ที่ Isuzu King ยนต์สำนักงานใหญ่ก็มาแล้วเงื่อนไขก็พี่ต่ายเขียนให้ไปแล้วแหละ แต่ว่าก็มาดูเพิ่มได้มาถามหาน้องปู หรือไม่ก็น้องปุ้ยนะครับสองคนปูกับปุ้ยมาหาใครก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะสีดำมีให้ดูเหมือนกัน ต้องบอกโอ้โหรถมาเยอะมากๆ แล้วก็จะมีคันไหนอีก ฝั่งนู้นก็จะเป็นแต่งแล้วรอปล่อยนะ เดี๋ยวพี่ต่ายไปดูเขาจะปล่อยคันไหนกันบ้าง แล้วก็2คันที่เหลือ3คันที่เหลือก็จะเป็นฝั่งนี้ นี่ ก็จะเป็นสีเทา Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีเทา ราคาก็ 882,000 บาทที่พี่ต่ายแจ้งไปแต่ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติก็อยู่ 917,000 บาท มาเลือกดูมาเลือกเอาคันนี้จะเป็นโอ้โหคันนี้เป็น ZP นะ ZP ใครที่ยังไม่ได้ดูเจ้าตัว ZP เครื่อง 1.9 นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายดูก่อนมันเป็น 1.9 หรือว่า 3.0 อันนี้ LDA ตัว 688,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูกัน เจ้าตัวคันนี้เป็นเจ้าตัว ZP เกียร์อัตโนมัตินะเพราะว่ารหัสของเขาจะเป็น TFR 87JEA ถ้า A นี่คือ automatic นะถ้า M นี่ก็คือเกียร์ธรรมดา ไงวะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้จริงๆด้วย พี่เหมาสวัสดีครับผม ครับผม สบายดี พี่เหมาจะไปทางไหนครับผม เดี๋ยวไปยิ้มแป๊บหนึ่งนะผมถ่ายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คาดว่าจะเป็นคันที่ลูกค้าคันที่เตรียมปล่อยนะครับมีพวงมาลัยมีอะไรเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เป็น All New Mu X ไอ้คันนั้นเป็นคันของ EPNEX หรือเปล่าวะมันบอกว่ามีใส่ Sporty Cab 4 Highlander 1.9 เกรด LDA ไม่ใช่เกรด LDA ดิเกรด Z เกรด Z มีแล้วสีเทาลงเยอะเหมือนกันนะคันนี้ก็จะเป็นตัว S นะครับ เป็นตัว S คันนี้ไม่แน่ใจ ว่าเดี๋ยว FC นั่นไทยส่งข้อความมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตอบก็คันนี้จะเป็นเจ้าตัว S ใส่ชุด sporty ถ่ายรูปไปก่อน ไม่ผมฝากพี่มนไว้พี่ อยู่กับพี่มน คันนี้นะครับถ้าเป็นของพี่เน็กจริงนะก็คือใส่ชุด sporty ใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็คือถ้าไม่ผิดจะไปส่งที่ปราจีน รอรถเสร็จเรียบร้อย คันนี้ก็น่าว่าคาดว่าจะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น All New Mu X นะแต่ว่าไม่แน่ใจเป็นเครื่อง 3,000 หรือ 1,900 อันนี้แต่งเรียบร้อยแล้วรอออก เฮ้ยคันนี้เป็นตัว 4x4 ด้วย เนี่ยพอรหัสเขาจะเป็นมี คำว่ายังไงดูเชสซีก็ได้ครับมันจะเป็น TFS ถ้าเป็น TFS นี่ก็คือจะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ ถ้า TFR จะขับเคลื่อน2ล้อ ภายนอกมันแตกต่างจากตัวอื่นไหมภายนอกมันก็เหมือนตัวอื่นทุกอย่างนะ ก็ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าตัวล้อแม็กนะครับตัวขับเคลื่อน2ล้อเป็นขอบ20เจ้าตัว 4x4 ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ20เหมือนกันแล้วก็เขาจะมีเฉพาะเกรด Ultimate อย่างเดียว อันนี้เราไปดูด้านท้ายกันว่าเฮ้ยมันจะเหมือนกันไหม เนี่ย ด้านท้ายของเจ้าตัว 4x4 ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับเกรด Ultimate แต่ว่ามันจะมีไอ้ตรงนี้เพิ่มมา เป็นตัว 4WD นะครับ 4 wheel drive นั่นแหละ คันนี้จะเป็นเจ้าตัวกระบะตอนเดียว สีบรอนซ์เงิน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นรถโดยรวมทั้งหมดที่ทางคิงยนต์สำนักงานใหญ่มีนะครับถ้าเข้ามาก็ถามหาน้องปุ้ยน้องปูอ่ะเดี๋ยวไปต่ายขอตัว กลับโชว์รูมก่อนละกันถ้ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายดูใหม่ไปก่อนเด้อสวัสดีครับ